นี่
หมูก็นิ่ม
หมูนิ่ม
หวานหอม
หวานหอมกรอบอร่อยเปรี้ยวมันเค็ม
ใช่
ใช่ มันแน่นเนื้อมันแน่นหมูแน่น
เนื้อแน่นแน่นเหมือนแม่ค้า
ใช่
ใช่ค่ะ
<laughs> แม่ค้าแน่นแม่ค้าแน่น
ใช่ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าเมนูอะไรนะ
ขนมจีบไส้ทะลักค่ะ
ขนมจีบไส้ทะลักหน้ากุ้งไส้กุ้งเนาะ
ค่ะไส้กุ้ง มีกุ้งปูอัด
อ่า ไส้กุ้งปูอัด
ค่ะ
อ่าทำกลางแดดเลยวันนี้
เออถ่ายกลางแดด
ทำกลางแดดเพราะว่ามันจะเอ่อจะมี
เปล่าค่ะแดดมันออกแล้วมันสาย
วิตามิน นอนสาย
ใช่
ไหนดูดิ
เดี๋ยวจะเอาขึ้นนะคะ
โอ้นี่เหรอ
เออเดี๋ยวดูตอนเอาขึ้นแล้วกัน
ถ้าถ้า
อย่าเพิ่งฉีดน้ำมันงาก่อน
ถ้ามันสุกแล้วมันจะลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าตอนสุกแล้วมันจะลอยเขาบอกนะอ๋ออันนี้เป็นชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
ชิ้นละสิบบาทค่ะ
สิบบาทเหรอ
ค่ะ
เออเดี๋ยวลองกินดูมั่งเขาบอกว่าอร่อยนะ
อร่อยค่ะให้ราดให้ราดให้ทานเลยก็ได้นะ
อืม เออนี่นี่นี่
อ่าดูตอนเอาขึ้นแล้ว
นี่นี่นี่โอ้เขาเขาต้องเขาต้องเตรียมอะไรฉีดนะ
น้ำมันงาค่ะ
น้ำมันงาเพื่อไม่ให้ติดกระทะ
ให้ไม่ให้มันหอม
อ๋อให้มีรสชาติหอมสูตรเด็ดเคล็ดลับของทางร้านเขานี่นี่นี่แบบนี้นี่แบบนี้โอ้ทำไมต้องฉีดไกลจัง
ค่ะความหอม
<laughs> เฮ้ย
เอามันจะได้พ่นกระจายไงคะเนี่ย
อ๋อจะกระจายนี่
อาจจะนิ้วไปไหนลูก
อ่ะ ได้กลิ่นได้กลิ่นนี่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 
ได้กินยังคะ
นี่ไปส่องดูด้านหน้านี่ขายกับลูกสาวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อลูกสาวมาขายเองด้วยนี่เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นี่แบบนี้เลยอืมเขาบอกเขาบอกชิ้นละสิบบาทสิบบาทเนาะมีหน้ากุ้งแล้วแล้วก็หน้าอะไรอีก
ค่ะ กุ้งกับปูอัดค่ะ
ปูอัดอ๋อปูอัดอันนั้นแม่ค้ากำลังทำอะไรเมนูอะไรนั่นน่ะ
กระเพาะปลาค่ะ
อ๋อกระเพาะปลามีกระเพาะปลาด้วย
มีกระเพาะปลาด้วย
อ๋อตามไปส่องหน่อยนี่มีอะไร <laughs> ทำแบบไหน <laughs> ทำไมเก่งกันเลยทำได้หลายอย่าง
แต่ใกล้หมดแล้วค่ะ
อ๋อใกล้หมดแล้ว
ใช่
อันนี้อันนี้เขาจะเอาแป้งใส่นี่เหรอ
ใช่ค่ะหนูทำแป้งเพิ่ม
อ๋อทำแป้งเพิ่มอ๋อเมนูกระเพาะปลาแต่เราแต่เราสนใจอ่ะเมนูนี้เอ่อขนมจีบเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมดูด้วยเนี่ยแม่ค้ากำลังทำเลยนี่อ๋อนี่อยู่ในกล่องแล้วนี่นี่ถ้าแบบนี้ห้าสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแบบนี้ห้าสิบอยากได้อันอันใหม่เลยไม่ได้หรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูทำ
เราทำให้หน่อยได้อันใหม่สแกนจ่ายได้นะไม่มีเงิน
ได้ค่ะ
เออเขาต้องให้ผักนั้นด้วย
ใช่ค่ะถ้าชอบผักเยอะก็คีบเพิ่มได้เลย
อืมขายทุกวันไหมแม่ค้าเนี่ย
หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวัน
อ๋อที่นี่ตลาดนี้เขาเรียกตลาดหนองแวงใช่ไหม
ตลาดหนองแวงสามค่ะ
หนองแวงสามด้วย
ค่ะ
โอ้มีหลายหนองแวงเนาะอ๋อต้องต้องบอกว่าหนองแวงสามนะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะ
ห้าร้อยบาทแล้วหมู
เนี่ยขายดีนะเนี่ยหมดทุกวันไหมไหมคะ
อยู่ค่ะ
ขายหมดทุกวันเลย
บางทีก็
ขายทุกวันเหลือทุกวัน หรือขายทุกวันหมดทุกวัน
หมดเกือบทุกวันค่ะ <laughs> อร่อย
หมดเกือบทุกวัน บางวัน
อร่อยค่ะ ก็เลย
อร่อย เอามามาขายกับแม่สองคนเนาะ นี่
ค่ะ
นี่คือห้าสิบบาทนะ ทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเอาไปกินดูนะว่าอร่อยสมคำล่ำลือไหม ถ้าไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยใช่ไหม เราต้องบังคับด้วย
มีแต่จะกลับมาซื้อซ้ำนะคะ
<laughs> ซื้อซ้ำแล้วบอกต่อด้วย
ใช่
นี่ไหมครับว่ามีแต่จะกลับมาซื้อซ้ำนะสิ
ห้าสิบค่ะ ร้อนๆได้แล้วค่ะ
เออ อันนี้ได้เสร็จได้แล้วนะแบบนี้นะห้าสิบบาทนะครับ นี่ดูดิว้าวนี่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 น่ากินมากเลยทุกคน น่ากินมากเลย